โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคปอด โรคไต นี่คือภัยร้ายแรงอันดับต้นๆที่ฆ่าชีวิตคนไทยไปปีละหลายแสนคน โดยเฉพาะโรคมะเร็งกับสถิติที่น่ากลัวและน่าตกใจว่าโรคมะเร็งนั้นเป็นโรคที่คนไทยเสียชีวิตมากที่สุด เฉลี่ยถึงชั่วโมงละ หก คน นับเป็นตัวเลขที่สูงมาก ซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะลดลง แต่กลับจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ ไม่มีหยุด ด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่สุ่มเสี่ยงของเราเราท่านๆในปัจจุบัน มันคือการส่งเสริมให้โรคมะเร็งเกิดขึ้นได้ง่าย และคุณอาจตกเป็นหนึ่งในหกคนที่ต้องเสียชีวิตเพราะโรคมะเร็ง ถึงหากรักษาได้ทันก็คงต้องทุกข์ทรมานไปอีกนาน ค่าใช้จ่ายเงินแสนที่หมดไป มันไม่คุ้มเลยกับการประมาทในการใช้ชีวิต ยังไม่พอ ทุกวันนี้คุณยังเสี่ยงที่จะเป็นอีกมากมายหลายโรค ภัยเงียบที่พร้อมเอาชีวิตทุกคนรวมถึงคุณ หากคุณยังประมาทกับการใช้ชีวิตเหมือนทุกวันนี้ ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะหันมาดูแลใส่ใจตัวเอง ก่อนที่ความเจ็บป่วยทุกข์ทรมาน และความตายจากโรคภัยไข้เจ็บสารพัดจะเกิดขึ้นกับคุณ ยังไม่สายหากคุณคิดจะแก้ไขณตั้งแต่วินาทีนี้ asta X สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยบำบัดฟื้นฟู ปกป้องคุณจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ด้วยสารสกัดแอสตาแซนทินที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักใน asta X แอสตาแซนทินใน asta X สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ หรือสารก่อมะเร็ง ที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น ได้จากการสกัดจากสาหร่ายสีแดงที่พบเฉพาะในโขดหินบริเวณหมู่เกาะสต็อกโฮล์มของประเทศสวีเดนเท่านั้น โดยผลวิจัยพบว่าสารแอสตาแซนทินนั้นมีคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทั่วๆไปที่มีอยู่แอสตาแซนทินมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า ดีกว่าโคคิวเทน แปดร้อย เท่า ดีกว่าวิตามินอี ห้าร้อยห้าสิบ เท่า ดีกว่าชาเขียว ห้าร้อยห้าสิบ เท่า ดีกว่าอัลฟาไลโปอิกแอซิด เจ็ดสิบห้า เท่า ดีกว่าเบต้าแคโรทีน สี่สิบ เท่า และดีกว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สิบเจ็ด เท่า ดังนั้นจะเห็นได้ว่าแอสตาแซนทินนั้นมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ได้ทั้งภายในและภายนอก ครอบคลุมมากกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทุกชนิดในโลกนี้ หากคุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และอีกมากมายสารพัดโรค วันนี้คุณต้องเลือก asta X ที่มีสุดยอดสารสกัดแอสตาแซนทิน ให้เป็นผู้ช่วยปกป้องสุขภาพของคุณ ด้วยสรรพคุณมากมายของแอสตาแซนทิน ที่จะยกระดับสุขภาพของคุณให้ปลอดภัยแข็งแรงถึงขีดสุด สรรพคุณของแอสตาแซนทินมีมากมายหลายประการไม่ว่าจะเป็น ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับหลอดเลือด ลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์รักษาสมดุลคอเลสเตอรอล บำรุงรักษาสุขภาพกระเพาะอาหาร ช่วยลดการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร ลดอาการท้องเสีย จุกเสียด แน่นท้อง และอาการแสบร้อนบริเวณทรวงอก อันเกิดจากภาวะกรดไหลย้อน สุขภาพผิวดีขึ้น กระตุ้นการสร้างอีลาสตินและคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น และดูอ่อนเยาว์ ลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย พร้อมช่วยป้องกันสารเกิดมะเร็งผิวหนังจากรังสี ยู วี สุขภาพสายตาดีขึ้น ชัดเจน แม่นยำ ช่วยบำรุงสายตา ลดอาการเมื่อยล้า และการมองเห็นไม่ชัด อันเนื่องมาจากการใช้สายตามากเกินไป ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้า แอสตาแซนทิน เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยลดกรดแลคติก สาเหตุสำคัญของอาการปวดเมื่อยและกล้ามเนื้ออักเสบ หลังจากการออกกำลังกาย รวมทั้งการโหมทำงานหนักตลอดวัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวเพื่อโจมตีเชื้อโรคที่บุกรุกเข้ามาในร่างกาย และช่วยเสริมสมรรถภาพและความแข็งแกร่งให้กับเพศชาย ช่วยลดอนุมูลอิสระภายในน้ำเชื้อเพศชาย กระตุ้นการสร้างและเสริมความแข็งแรงให้กับเพศชายทุกช่วงวัย ด้วยสุดยอดสรรพคุณของแอสตาแซนทินนี่เอง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร asta X เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับทุกคน บำรุง ฟื้นฟู ป้องกันสุขภาพของคุณแบบ สามร้อยหกสิบ องศาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกๆวัน อย่ามัวแต่ช้า อย่ามัวแต่รอ อย่ามัวแต่คิด เพราะโรคร้ายไม่เคยรอใคร คุณจะรอให้ป่วยก่อนอย่างนั้นหรือ หรือจะเลือกดูแลและป้องกันตัวเองเสียตั้งแต่ตอนนี้ นี่เลย asta X ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พร้อมดูแลสุขภาพของคุณ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยมาตรฐานระดับโลก ด้วยมาตรฐานรับรองระดับสากล จากองค์กรต่างๆ อาทิเช่น โรงงานผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี รวมถึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยา ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.ดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้ว่าจะไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพของคุณ asta X สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมจากสารสกัดแอสตาแซนทิน ที่มีประสิทธิภาพโดดเด่น บำรุงสุขภาพแบบครบวงจร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยากดูแลสุขภาพตัวเอง รวมถึงบำรุง บำบัดฟื้นฟูสุขภาพ asta X พร้อมพาคุณห่างไกลจากอาการเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ลืมไปได้เลย เชกเช่นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร asta X ที่ยืนยันแล้วว่าดีจริง คุณรุ่งเพชรแหลมสิงห์อาชีพนักร้อง มีอาการเกี่ยวกับความดันไม่คงที่ ความจำเสื่อมอ่อนเพลีย แต่พอได้ใช้ asta X เลือดก็สะอาดขึ้น ความดันเป็นปกติ
สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ ก่อนอื่นกับผมรุ่งเพชรแหลมสิงห์ต้องขอแนะนำตัวนิดนึงก่อนว่า ผมคือรุ่งเพชรแหลมสิงห์ นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัว องค์ปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้วยเพลงฝนเดือนหก ครับแล้วก็อีกหลายร้อยเพลงแล้วแต่วาสนา ความรักเจ้าขาโชครักไม่เดือนแรมยิ่งโจยิ่งสวยไอดินกินสาวสงกรานต์บ้านนามอนต้นท่าอย่างเงี้ย พันหนึ่งร้อยกว่าเพลงนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ เป็นวันเขาเรียกว่าเอาว่าเลิกงามยามดีดีกว่า ผมจะมาแนะนำ ให้ท่าน รู้จัก ยาที่ผมได้รับประทานสักนิดหนึ่ง สมัยก่อนนี้ เมื่อประมาณสัก สามเดือนครึ่ง ผมป่วยเนี่ยหมายถึงว่า เลือดก็น้อย ความดันก็ต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำคอนโทรลร่างกายยากลำบากมาก ก็ เออเรียกว่าหัวคิดความจำแล้วก็เสื่อมหมด พอหลังจากนั้นนะครับผมก็เห็นเขาได้ยินได้ยินเขาออกออกทีวีกันผมก็บอกว่า บอกกับแฟนให้ช่วยจดช่วยจดหน่อยสิ อะไร เอสต้าเอ็กจดให้ดีเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเนอะวันนี้แหละแล้วก็จำไว้แม่นเลยตอนนี้ก็ซื้อเข้ามา ผมรับประทานทั้งหมดเท่าไหร่นะประมาณสัก เอ๊ะ สามสี่ขวดได้สามสี่กระปุกเนี่ย พอเริ่มกระปุกแรกเนี่ยกระปุกแรกก็ประมาณตีว่าเดือนก็แล้วกันเดือนแรกนี่ดีขึ้นแล้วทันทีแล้วเอ๊ะรู้สึกจะดีฮะเดินตอนเช้าได้อะไรอะไร พอเดือนที่สอง ยิ่งดีใหญ่พอเดือนที่สามวิ่งได้เลยเวลานี้ผมวิ่งได้เลยนะครับทุกผมวิดพื้นได้เลยเนี่ยเนี่ย แน่นอนสุดเลยอาหารผมวิดพื้นก็ได้อาการปวดหัว ปวดหลังเจ็บเอวอะไรไม่มีเลย สุขภาพดีแล้วก็ตามปกติผมจะ แบบว่าอย่างนี้โอ้โหถ้าผมทำแบบนี้นะล้มแล้วล้มแล้วสมัยสมัยที่ผมยังไม่ได้ทานไอ้ตัวนี้นะ เอ็กซ์เอ็กเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยเละเละตุ้มเป๊ะความจำก็เสื่อมใครจะพูดอะไรก็ บางทีใครขอเพลงมาเราก็แฮะแฮะแฮะ แต่ตามปกติผมไม่อยากเรียกอาหารเสริมอยากเรียกว่ายาดีกว่ารักษาได้สุดยอดเลยเพราะว่าผมเองผมผมก็เรียนพยาบาลจากพระมงกุฎนั่นแหละ ผมเรียนจากพระมงกุฎเมื่อปีศูนย์หกนะผมเป็นนักเรียนสิบเหล่าแพทย์นะ อันนี้ไม่ต้องไปบอกว่าอาหารผงอาหารเสริมบอกยาได้เลย กล้ากล้าท้ากล้าพนันเลย ถ้าใครไม่หายนะ มาด่าลุงเพชรนี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สองเนี่ย แน่นอนที่สุด สามเดือนครับสามเดือนครึ่งท่านชัวร์ที่สุดเลย แล้วก็โทรมาหาผมก็แล้วกันว่าทานแบบไหนยังไงยังไงอะไรแบบไหนยังไงนะผมกล้าท้ากล้าพนัน แล้วก็ เดือนแรกเริ่มดีเดือนที่สองดีพอเดือนที่สามสามเดือนครึ่งไปหาพลตรีชุมพลเนี่ยท่านเป็นท่าน ท่านเป็นหมอหัวใจท่านเป็นหมอโรคหัวใจโดยเฉพาะเลยท่านเก่งมาก คนไข้ของท่านนะครับ เช้าเย็นนี่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยคนนะเช้าสามร้อยสี่ร้อยเย็นสี่ร้อยห้าร้อยท่านมี นอกเวลาด้วยท่านรักษานอกเวลาด้วยเพราะฉะนั้นท่านบอกว่า ลุง ลุงลุงเพชรไปทานยาอะไรนะผมก็เอาให้ดันท่านดูเลยเนี่ยกล่องยังอยู่เลยเนี่ยท่านบอกโอ้โหสุดยอด ต่อไปนานๆมาทีเดี๋ยวนี้ผมไปหาหมอท่านอาจารย์ชุมพลนะ พลตรีชุมพลเนี่ย ก่อนนี้สามเดือนสามเดือนครึ่งไปหาท่านทีเดี๋ยวนี้ท่านบอกปีหนึ่ง ไปเช็คที ท่านหัวเราะไม่ต้องมาแล้วเอายาผมนะทานได้นิดนิดเดียวท่านบอก นอนนอนให้หลับท่านสบายแล้วครับท่านให้ยานอนหลับมานิดหน่อยก่อนนั้นทานยาสองเม็ดยังไม่หลับเลย เดี๋ยวนี้นิดเดียวหลับแล้วสบายเอ่อพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านนะครับทุกท่านทุกคน ถ้าเป็นว่า ลุงพี่ป้าน้าอาลุงอาตาปู่พี่น้องถ้าใครเป็น หายใจไม่ออก เพลียอ่อนเพลีย ความดันสูงความดันต่ำอะไรที่ผมเป็นมัน ทุกโรคทุกโรคอ่ะ โปรดกรุณานึกถึงว่า เอสต้า เอ็กซ์ มันก็รุ่งเพชรแหลมสิงห์บอกมาเนอ แล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ผมไปกันด้วยศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สอง ถ้าไม่ดีก็โทรมาด่ารุ่งเพชรแหลมสิงห์ได้เลยผมกล้าท้านะครับอ่ะ เป็นอันว่า พี่น้องแฟนเพลงที่รักทุกท่านพี่ป้าน้าอาลุงอาตาปู่ที่อยู่จะเป็นบ้านนอกในเมืองหรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านทานไปแล้วท่านจะบอกโอ้โหอย่างรุ่งเพชรแหลมสิงห์ว่าแล้วเว้ยเฮ้ยแน่นอนที่สุดอ่ะเพราะฉะนั้น ขอฝากบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านด้วยเนอะอย่าลืม S ต้า X แล้ว สุดยอด ของเมืองไทยทั้งหมดผมให้ทั้งหมดอ่ะ เจ็ดเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย ถ้าใครเป็นนะ
คุณนิพนธ์อาชีพขับรถแท็กซี่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินอย่างรุนแรงโดยเป็นผื่นขึ้นทั้งตัวบางจุดก็เป็นสะเก็ดแข็งทำให้คันไปทั้งตัวแต่เมื่อได้ทดลองทาน asta X สะเก็ดจากที่หนาๆก็บางลงอาการคันก็ลดน้อยลงจากเดิมมาก
ครับผมชื่อนิพัฒน์พิมพานะครับมีอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับ เอ่อ ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับเป็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอ่อกลุ้มใจนะครับคือ ตรวจเลือดก็ไม่เจอเชื้อ มันเป็นผื่นขึ้น ทั้งตัวครับแต่บางบางบางจุดก็จะเป็นหนา เป็นเหมือนสะเก็ดอะครับ เหมือนเกล็ดปลาครับ ก็ ไปตรวจทุกโรงพยาบาลแล้ว ทั้งเลือดก็ไม่มี เชื้อราแบคทีเรียไม่เป็น ก็กลุ้มใจยิ่งกลุ้มยิ่งขึ้นครับทำให้ ขับรถรับส่งผู้โดยสาร มีแต่คนรังเกียจนะครับ เพราะว่ามันขึ้น ขึ้นขึ้นมาก มันขึ้นตามตัวครับ ตามตัวตามแขน ศีรษะครับ ศีรษะก็ขึ้นตามริมศีรษะนะครับ มันจะขึ้นหนาๆ แล้วก็ ไปรักษาเกือบ หลายที่แล้วครับ ก็ไม่ได้ผลอะไร มีเพื่อนบ้านแนะนำให้ผม กิน เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ครับ เอ่อ กินแล้วหนึ่งเดือนแรก สะเก็ดมันไม่มีเบาบางลงนะครับ แล้วพอ ความอาการคันก็ ลดลง มาประมาณสองเดือนก็ ของใหม่ไม่มีขึ้นนะครับ พวกสะเก็ดต่างๆก็ไม่ขึ้นนะครับ พอเข้าเดือนที่สาม ฟาร์มรู้สึกว่าสะเก็ดเงินเริ่มเบาบางแล้วจางลงไปเลยนะครับ ทำให้ผมดำเนินชีวิตขับรถแท็กซี่ได้โดยไม่ต้องหวั่นวิตกกับผู้โดยสารว่าจะหาว่าเอาโรคติดต่อมาให้ครับ แข็งแรงครับดีขึ้นครับ เดิมทีขับได้ แค่แปดชั่วโมง ตอนนี้ก็ไปถึงสิบสองชั่วโมงได้แล้วครับ ผู้ใดที่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับ หันมารับประทาน เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ผมลองแล้ว สามเดือนเห็นผลเลยครับ อาการจะเบาบางและหายไปครับ ทำให้เราขับรถดำเนินหน้าที่การงานของเราได้โดยที่ ไม่วิตกกังวลครับ
คุณยายหอมจวนป่วยเป็นโรคหัวใจเลือดไม่ดีไปหาหมอมาหลายที่ก็ไม่ดีขึ้นจนมีคนมาแนะนำให้ลองใช้ asta X ผลปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นมาก
ชื่อนางหอมจวนศรีตั้งค่ะ แล้วอยู่จังหวัดปราจีนอำเภอกบิน อยู่บ้านเมืองหลีค่ะ เป็นโรคหัวใจ เลือดไม่ดี แล้วจะไปผ่าเขา หมอก็เอ้ยไม่ต้องผ่าเลือดไม่มี จะผ่าหมอก็ไม่ผ่า ถ้าไม่ผ่าก็ตายบนเตียงเลยสิคะ ไม่ต้องผ่าอยู่ไปอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยหมอก็ให้ เลือดไปสองถุงแล้วก็ให้เลือดไม่ดีขึ้นค่ะ ตัวซีด แล้วคนอื่นเขาก็แนะนำว่าเออยาตัวนี้มันดีนะ ก็เลยให้เขาเอามาให้มาให้ดูกันแล้ว ก็ทานไปนอนหลับก็นอนลึกค่ะระบายก็ระบายดี มันก็เดินไม่ได้ค่ะ มันก็เดินไม่ได้ มันก็เดิน ไม่ไม่สะดวกนะคะ ไม่เหมือนกินยา เพื่อนเพื่อนบ้านบอกเออกินยาตัวนี้นะมันดีนะเลยก็มาลองดู มาลองดูมันก็ได้ผลจริงๆก็เลยเอามาประจำ กินไปได้ปีหนึ่งปีสองจะเข้าแล้วค่ะนี่ก็อาการดี แต่ก่อนนี่ก็เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่บอกเออมันเป็นโรค มันเร็งหรือเปล่าแล้วก็มาส่องกล้องส่องกล้องหมอบอกว่าไม่มีอะไรมีมีเลือดซีดมันเลือดจางอย่างเดียวค่ะเดินไม่ได้มันปวดขามั่งอะไรมั่งมันไม่แข็งแรงในในร่างกายเนี่ยไม่สะดวกเลยค่ะเดินไม่ค่อยไหวเลยเดินก้าวสองก้าวมันก็หมดแรงแล้ว กินอันนี้ก็ดีขึ้นว่าเออแข็งแรงเลือดก็มีที่แรกไปก็ได้ยี่สิบเอาไปที่สองกันยี่สิบเก้ายี่สิบแปดไปแล้วผลเลือดหมอก็บอกเข้มข้นขึ้นแล้วค่ะ ก็กินไปเรื่อยๆคนอื่นก็แนะนำให้คนอื่นกินเขาบอกมันแพงแพงเขาก็เลยไม่กินคนอื่นเขากินอยู่ก็มีเหมือนกัน ก็เลยบอกโอ้ยเสื้อผ้าแพงมันก็ดีมียี่ห้อเขาก็ดีก็เล่าให้เขาฟัง บอกผ้ามียี่ห้อมันใส่ได้นานถ้ามันดีมันก็ไม่นานอันนี้ยาดีเขาทำไม่ให้ดี มันกินแล้วก็ได้ผล คนที่ป่วยเป็นโรคไอ้ โรคเกาต์อย่างมันที่แรกก็เป็นมันไอ้เบาหวานเบาหวานความดันก็ตามมาหัวใจก็ตามมาไปทำบำรุงหัวใจ เออก็ไม่ไม่สะดวกไม่ดีขึ้นนะพอมาแต่มาได้ยานี้ละมันก็ดีขึ้นสะดวกขึ้นอะไรทุกอย่างได้ทุกอย่างเลือดผลเลือดก็ได้ดี จะไปผ่าผ่าก็หมอก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปผ่าเลยตาผ่าก็ตายบนเตียงเลยล่ะไม่ต้องผ่าหมอก็ว่าฮะ ก็เลยทานยาตัวนี้เลยมันดีขึ้นเลือดก็ไม่ได้ให้อะไรก็ไม่ได้ให้แต่ก่อนเลือดให้ทุกเดือนก็มีไม่ได้ผลไม่มีเลือดเลยหน้าก็ตัวซีดตัวอะไรไปหมอว่าดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นบอกว่าทำอะไรมา ก็ไม่บอกไม่บอกหมอกลัวหมอ ว่าเอาเลยไม่บอกหมอ เอออยากให้คนทั้งบ้านไม่ กินยาตัวนี้มันดีขึ้นนะใครก็ไม่เชื่อก็ลองดูลองดูว่ามันดีหรือไม่ดีลองกดลองตัวเองถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีต้องลองตัวเองนะ
คุณณัฐชาเจ้าของธุรกิจกำลังเข้าสู่วัยทองวัยหมดประจำเดือนทำให้หงุดหงิดง่ายนอนพักผ่อนได้ไม่เต็มที่เพราะเหงื่อซึมตลอดเวลาหนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนเป็นไข้แต่พอได้ทาน asta x แล้วอาการหงุดหงิดลดลงพักผ่อนได้เต็มที่มากขึ้น
เอ่อพี่ชื่อนัชชาค่ะ พี่เริ่มเป็นวัยทองแล้วค่ะ พี่จะเริ่มหงุดหงิด จะมีเหงื่อออกตามร่างกาย รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายอะไรง่าย เวลานอนก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆบางครั้งร้อนบางครั้งหนาว นี่พี่ก็ปรึกษาเพื่อนว่าเอ๊ะพี่จะทำยังไงดี มีอาการเหนื่อยง่าย แล้วพี่ก็เหงื่อออกตามร่างกายวูบวูบวาบหนาวหนาวร้อนร้อนๆเพราะรอบเดือนพี่เริ่ม หมดไปประมาณสักห้าหกเดือนแล้วค่ะ อารมณ์พี่จะปรวนแปรง่าย คือพูดไปถูกหูปุ๊บ พี่รู้สึกว่าอารมณ์เสีย ทำให้เราดำเนินชีวิตลำบากเหมือนกัน คือเราระงับจิตใจเราไม่ได้ระงับอารมณ์ control ตัวเองไม่ได้ บางครั้งเราไม่รู้ตัว บางครั้งเราทำอะไรลงไป แป๊บเดียวเราก็เอ๊ะทำไมเราทำอย่างนี้ไปได้ยังไง เราก็จะเกิดเอ๊ะเราเป็นอะไรเปิดไปทำผมที่ร้านเสริมสวยอ่ะ ก็เลยบอกเพื่อนเอ๊ะเราเป็นอะไรไม่รู้พักนี้เราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เพื่อนบอกพี่เริ่มเป็นวัยทองแล้ว เพื่อนก็เลยบอกว่ามันมี อาหารเสริมมีตัวหนึ่งพี่ลองรับประทานดูซิว่าจะดีไหม เพราะ ว่าคุณแม่เขาทานแล้วรู้สึกดีขึ้น ชื่อว่า Extra X แล้วทีนี้ปุ๊บพี่ก็บอกว่าพี่ทานมาหลายตัวแล้วนะพี่รู้สึกว่าจริงเหรออะไรเหรอพี่ต้องไปหาหมอก่อนหรือเปล่าหรือจะไปเช็คก่อนหรือเปล่า พอพี่ไม่ต้องพี่ลองลองเริ่มดูก่อนก็ได้ลองเริ่มทานนี่พี่พอทานไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพี่รู้สึกว่าพี่ดีขึ้นจากที่เหงื่อจะออกตอนกลางคืนเนี่ย เริ่มลดน้อยลงแล้วก็นอนได้ง่ายขึ้น หลับได้ยาวนานขึ้นไม่งั้นแป๊บเดียวพี่ก็ตื่นละ เพราะพี่หนาวหนาวร้อนร้อน เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวแล้วอารมณ์พี่ก็ซอฟลงแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้น
อาหารเสริมตัวนั้นมันคืออะไรครับ
Extra X ค่ะพี่เขาก็เลยฝากเขาซื้อลองซิ ว่าลองทานดูซิว่าเป็นไงพอสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มรู้แล้วค่ะแล้วรู้สึกว่าผิวพรรณจะเริ่มดีขึ้นผิวพรรณพี่เนี่ยจะเริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นรู้สึกตัวเองก็ทานข้าวได้แล้วก็อารมณ์ก็ซอฟลงคือไม่หงุดหงิดง่ายแล้ว มันได้ค่อยปรับสภาพขึ้นเรื่อยๆค่ะ พี่อยากให้แนะนำถ้าคนเริ่มจะเป็นวัยทองเนี่ยควรจะทานตัวนี้นะคะเพราะรู้สึกว่ามันได้ผล แล้วก็มีประโยชน์อีกคือแล้วทำให้ผิวพรรณเราด้วยได้หลายอย่างตอนนี้พี่รับทานมารู้สึกว่าจะสองอาทิตย์แล้วนะคะพี่ถึงเริ่มถึงกล้ารับประกันว่าตัวนี้ดีจริงๆค่ะเพราะพี่ทานมาหลายยี่ห้อและอาหารเสริมเนี่ย แต่รู้สึกตัวนี้ทานแล้วดีขึ้นค่ะแน่นอนค่ะพี่ยังทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะตัวนี้ช่วยได้หลายอย่างคือ ได้เรื่องผิวพรรณด้วย แล้วก็กินอาหารได้อะไรได้คือใช้ชีวิตปกติธรรมดาได้คือไปไหนไม่หงุดหงิดไม่อะไรง่ายซอฟอารมณ์ได้ง่ายขึ้น พี่คงทานต่อไปเรื่อยๆค่ะและราคาขนาดนี้คือพี่ไม่ต้องไปเข้าหาหมอบ่อยๆพี่สามารถที่รับประทานได้ค่ะ
แนะนำคนทางบ้านหน่อยครับ
อยากจะแนะนำคนทางบ้านนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยง่ายแล้วคุณมีร่างกายอ่อนเพลียหรือคุณมีอารมณ์หงุดหงิดปรวนแปรง่ายเนี่ยอยากให้รับประทานตัวนี้ค่ะคือทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลง่ายๆคือโดยที่เราไม่รู้ตัวเองอารมณ์เราจะค่อยๆซอฟต์ลงเรื่อยๆ แล้วก็ทานข้าวได้ก็ใช้ชีวิตปกติประจำวันได้และการที่เราเป็นวัยทองเนี่ยมันจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่กินตัวนี้แล้วรู้สึกว่าร่างกายเราจะดีขึ้นแค่อาทิตย์แรกเราก็เห็นผลแล้วค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลอง Extra X เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์อันนี้ดีที่สุดค่ะ
คุณพานุพันธ์ช่างกลึงมีอาการปวดต้นคอและมีอาการตาลายร่วมด้วยได้ไปเช็คอาการกับหมอหมอบอกว่าเป็นโรคเบาหวานมีค่าน้ำตาลในเลือดสูงจนวันหนึ่งมีเพื่อนมาแนะนำให้ทาน asta x ลองทานได้ไม่กี่สัปดาห์ค่าน้ำตาลในเลือดลดลงจนน่าพอใจ
พานุพลศรีอริยะครับ ทำงานโรงกลึง ตกช่วงตอนเย็นนะฮะผมจะปวดต้นคอ จะปวดต้นคอแล้วก็ สายตาช่วงเย็นเนี่ยจะมองตาลายมองไม่รู้เรื่อง แล้วผมทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ถ้าตอนเย็นมาปุ๊บเนี่ยผมมองไม่ค่อยรู้เรื่องทำงานต่อ overtime ทำอะไรนี่ทำไม่ได้ผมก็ไม่ทราบว่าผมเป็นอะไร ก็เลยไป หาหมอ พอไปหาหมอเขาตรวจเลือดเช็คเลือดแล้วเขาบอกว่าผมเป็นเบาหวานค่าน้ำตาลผมอยู่ที่ร้อยหกสิบครับ แล้วหมอก็ให้ยามาทานเมื่อก่อนนี้ผมไม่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 มีอาการเบาหวานอย่างนี้ผมก็ปกติแต่พอช่วงเย็นถ้าเป็นเบาหวานปุ๊บในช่วงเย็นเนี่ยเวลาขับรถขับอะไรเงี้ยมองทางไม่ค่อยรู้เรื่องสายตาเราแย่ลงไปเลยครับ ก็เลยทำให้ วิตกกังวลมากว่าเอ๊ะเป็นเบาหวานแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าผมต้องกินยาของเขาเนี่ยตลอดไป เพื่อควบคุมน้ำตาล พอมาเจอตัวนี้ทานเป็นอาหารเสริม คิดว่าทีแรกก็ไม่เชื่อครับ พอไปตรวจแล้วถึงได้เชื่อว่าลดลงได้จริง ทุกวันนี้ของผมชีวิตผมปกติ น้ำตาลในเส้นเลือดปกติ ไม่มี น้ำตาลในเส้นเลือดที่ว่าสูงกว่าระดับปกติแล้ว ผมว่าถึงได้เชื่อว่าอ๋อแอสต้าตัวนี้ช่วยได้จริงทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้กินยาโรงพยาบาลแต่ไปตรวจแล้ว ก็ไม่มีเบาหวานแล้ว ผมก็ทานมั่งไม่ทานมั่งแต่ครั้งแรกๆผมก็ทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดพอควบคุมได้แล้วก็ สบายสบายกินมั่งไม่กินมั่งแต่ก็ไปตรวจก็ไม่มี แล้วสุขภาพมันก็ดีขึ้นที่เช็คทีแรกขึ้นไปที่ร้อยหกสิบมาร้อยสี่สิบประมาณนี้แหละครับ แล้วก็พอกินยาตัวนี้มันก็ลดลงมาเหลือร้อยสิบเหลือเก้าสิบจนหมอต้องลดยาจากเม็ดหนึ่งเหลือครึ่งเม็ด แต่ว่ายาตัวนั้นผมไม่ได้ทานผมทานยาตัวนี้แทน ทีแรกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช่ตัวนี้หรือเปล่าก็แนะนำให้เพื่อนกินเพื่อนที่เป็นเขาก็ดีขึ้น ระดับน้ำตาลเขาก็ลดลง จนปกติ แล้วทำงานก็ไม่มีหงุดหงิดไม่มีอะไรพวกนี้ อยากฝากเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานนะฮะ ถ้ารู้ว่าเป็นเบาหวานลอง ตัวนี้ดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อไม่ต้องไปทานอย่างที่หมอ บอกตรงนั้น เพราะว่ายาตัวเอ่ออาหารเสริมตัวนี้ไม่มีผลกับไต ถ้าไปทานตัวนั้น บางคนที่ผมรู้จักตอนนี้ใช้ฉีดแล้ว ซึ่งเห็นแล้วน่ากลัวมาก ผมก็แนะนำเขาว่าทานตัวนี้สิครับช่วยได้ ไม่ต้องไปฉีดตอนเช้าต้องเอาเข็มไปฉีดตัวเอง เพราะว่าเห็นที่เขาเป็นเบาหวานกันแล้วก็น่ากลัวครับแล้วบางคนที่เป็นแผลเป็นอะไรด้วยยิ่งน่ากลัวแต่ผมยังเป็นไม่ถึงตรงนั้น แต่ว่าในเพื่อนฝูงกันที่เป็นกันเราก็คุยกัน ก็แนะนำไปหลายคนแล้ว ก็เพื่อนฝูงก็มีเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้างก็เหมือนผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ ผมคิดว่าต้องทานยาหมอไปตลอด ครับ
asta x ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผู้ใช้ทุกคนต่างยอมรับว่าดี เยี่ยม สุดยอด เหนือกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆ ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง สุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลองทานดูแล้วคุณจะรู้ว่า asta x นั้นดีจริงๆ เรากล้าท้าและกล้าการันตี อย่ามัวรอให้ป่วยเป็นโรคร้ายแล้วมาหาวิธีรักษา อย่ารอเวลาที่จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง ความทุกข์ทรมานจากโรคร้ายจะไม่เกิดขึ้น หากคุณได้ลองใช้ asta X asta X เท่านั้นที่จะช่วยให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรง ห่างไกลจากโรคร้ายทุกชนิด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ในราคาสุดพิเศษเพื่อคุณ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม อย่ารอช้า รีบโทรมาก่อนจะสายเกินไป asta X พิชิตพันโรค